ก็เลิกงานแล้วนะครับเพื่อน กำลัง เดินเดินรถครับที่บ้านหลังนู้นเนาะวันนี้ก็ไม่มีโออยู่ เหมือนเคยครับเพื่อนทุกวันเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยมีโอทีเลยครับ <laughs> เจ้านายก็ไม่ค่อยได้ใช้นะวันนี้ก็ อยู่บ้านทั้งวันครับไม่ได้ไปไหนเลยออกไปช่วงบ่ายไปแป๊บหนึ่งครับเจ้านายไปซื้อของ ที่ได้หน่อย ก็ช่วงนี้ก็สบายๆนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยว เหมือนเคยครับเพื่อนเดี๋ยวไปแวะปั๊มเนาะแล้วก็ พักหาอะไรกินสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวประมาณสัก สายๆนะไอ้ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มสองทุ่มครับค่อยออกไปวิ่งรถกันเนาะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้ก็ได้หยุดพักวันหนึ่งเนาะแล้วก็วันจันทร์ก็ทำงานอีกวันหนึ่งนะเพื่อนแล้วก็วันที่5ก็หยุด วันพ่อเนาะก็ ยังไม่ได้คิดแผนเลยครับว่าจะพาลูกๆไปเที่ยวไหน แต่ก็ ค่อยว่ากันครับเพื่อน <laughs> โอเคครับตอนนี้กำลัง เดินกลับไปเอารถครับผม เอา20 300ครับผมเหมือนเดิม ตู้นี้ป่ะหรือว่าตู้หน้าตู้นี้เลยเนาะโอเคครับผม300จะได้กี่ลิตรเนี่ย <laughs> แต่ว่าน้ำมันเดิมก็ยังเหลือนะครับเพื่อน เหลือประมาณ เกือบ น่าจะเกือบ3 ขีด 4 ขีดหรือว่าเกือบครึ่งถังครับแต่ไม่แน่ใจว่า มันจะใช่หรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวนี้สะดวกสบายเนาะไม่ต้องลงไปก็ได้ครับเพื่อนดู ตรงหัวจ่ายตรงนี้เลยไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ มันจะมีหัวจ่ายอยู่เนี่ยครับเราสามารถดูได้นะว่า ตอนนี้เติมไปเท่าไหร่แล้ว น้ำมัน ลิตรเท่าไหร่กันเพื่อน3399ครับยังราคาเท่าเดิมอยู่เนาะน้ำมันยังไม่ได้ขึ้นตอนนี้ อ๋อได้มา8 ลิตรกว่า ก็เติมไว้เผื่อด้วยครับพรุ่งนี้เผื่อพรุ่งนี้อยากไปเที่ยวไหนเนาะจะได้ไม่ต้องเติมน้ำมัน ก็โอเค ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน เพิ่งเปิดระบบนะครับเพื่อนก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วเนาะ2 ทุ่มแล้วก็ ยัง ไม่มีลูกค้าเรียกเข้ามานะครับเพื่อนเพิ่งจะเปิดระบบเมื่อกี้นี้เอง อ้าวมีมาแล้วครับไปสาทรนะครับเพื่อน ซอยทรสอนลุมพินีอ๋อปทุมวัน นะฮะเปิดระบบได้ไม่ถึง ยังไม่ถึง5 นาทีเลย <laughs> มีงานเรียกเข้ามาแล้วนะไปรับที่ตลาดฟูวิลล่าเนาะแล้วก็ไปส่งแถว อาสาทรอะไรนี่ครับแถวไหนเนี่ยขอดูแป๊บนึง ปทุมวันอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม ราคาจากนี่เข้าเมืองนี่ราคาถูกมากนะ138มันสดลูกค้าจ่าย200กว่าบาท เราได้ประมาณ138 บาทครับเพื่อน ก็ระยะทางประมาณกี่กิโลเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรเพื่อนคิดเยอะ <laughs> แต่คิดเยอะก็คงไม่ต้องวิ่งกันแล้วครับ <laughs> ไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> แต่ว่า
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังราชพฤกษ์ฟรอนเทจ
ก็อย่างที่บอกครับเพื่อน
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ราชพฤกษ์ฟรอนเทจ
ขอปิดเสียงหน่อย คือถ้าวิ่งตอนกลางคืนมันก็โอเคนะครับเพื่อนก็ พอไปได้อยู่เนาะแต่ถ้าวิ่งกลางวันก็ต้อง อาจจะต้อง ขอปรับกล้องนิดนึงนะครับเพื่อน ถ้าวิ่งเวลากลางวันก็อาจจะต้องแบบมีการคำนวณเส้นทางคำนวณงานนะครับเพื่อนเพราะว่า ถ้าเราแบบ รับหมดทุกงานเลยบางทีก็คงไม่ไหวเนาะเพราะว่า น้ำมันมันแพงเนาะเราใช้น้ำมันด้วย โอเคครับเดี๋ยวเดินทางไปรับลูกค้ากัน ก็โอเคเพื่อนส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม ก็แถว หลังสวนนี่แหละครับผมโรงแรมอะไรเคมเปสกี้หรือเคมเปสกี้อะไรเนี่ย <laughs> เรียกชื่อโรงแรมก็ผิดแล้วบอกมัน <laughs> ก็ยังไม่มีงานเรียกต่อนะครับเพื่อนอยู่ แต่ว่าก็จากตรงนี้ไปก็ว่าจะเลาะไปแถว หลังสวนก็ น่าจะมีลูกค้าเรียกอยู่นะครับหรืออาจจะโดนงาน ไอ เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะครับถ้าอยู่แถวๆเนี้ยหรือไม่ก็อยู่แถว อาจจะโดนแถว แถวไหนก็ไม่รู้ครับเพื่อน <laughs> แล้วแต่แล้วกัน โอเคครับเดี๋ยว เอามาแล้วครับผม <laughs> 83 บาทเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนว่าไปรับที่ไหนเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวขอไปรับลูกค้าก่อนเนาะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆลูกค้าแขก <laughs> ขาแขกนี่ทำใจเลยนะครับ90 บาท 91 บาทกันเพื่อน <laughs> รอตังทอนหาเหรียญอีกโอ้ปวดหัวเลย ก็เลยทอนไปให้10 บาท <laughs> แล้วก็บอกว่าอ๋อบอกว่าขาดทุนบาทหนึ่งอะไรเงี้ยบอกว่าเราขาดทุนบาทหนึ่งไม่เป็นไรหรอกครับ ขี้เกียจหา <laughs> แขกนี่ยอมจริงเลย โอเคครับมีลูกค้าเรียกต่อวันนี้แล้วก็ วันนี้ได้ลูกค้าแต่ละเจ้านี่ <laughs> ราคาแบบโอ้โหหลักไม่ถึงร้อยทั้งนั้นเลยเพื่อน <laughs> 80-90 บาท ทำใจเลยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเจ้าที่3แถวไชน่าทาวน์ครับ ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชนั่นแหละครับเพื่อน <laughs> แล้วก็มีลูกค้าเรียกต่อครับแถวเยาวราชนี่แหละครับแต่ว่าวันนี้โอ้วันนี้รถติดมากเลยครับเพื่อน <laughs> ไม่ขยับเลย ลูกค้าถามว่ากี่นาทีถึงก็ดูคร่าวๆใน Google Map บอกว่าประมาณ5นาทีครับเพื่อนแต่ว่า วิ่งจริงดูแล้วน่าจะเกินนะครับเพราะว่า มันก็ติดอยู่นะวันนี้รถ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนเยาวราชเข้าสู่ถนนทรงสวัสดิ์แล้วเลี้ยวขวาที่แยกเฉลิมบุรี
อ้าวลืมปิดเสียงแล้วเพื่อน คือวันนี้รถเยอะมากเลยครับ จริงๆมันต้องเลี้ยวขวาเพื่อนแต่ว่า <laughs> มันเลี้ยวไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่ผิดเลน แล้วก็เมื่อกี้เหมือนลูกค้าแบบ ลูกค้าปักหมุดผิดด้วยนะ ลูกค้าปักหมุดไอ้เฉลิมพระเกียรติไอ้ประตูเฉลิมพระเกียรติก็คือตรงแถวแถวศาลเจ้าครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะมาไชน่าทาวน์นะผมก็เลยบอกว่าโอเคไชน่าทาวน์อยู่ข้างหน้าเงี้ยบอกว่ารถมันติดเงี้ย ถ้าคุณรีบคุณก็เดินไปก่อนได้อย่างเงี้ย <laughs> เขาก็เลยลงเดิน ก็ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปรับลูกค้ากันเพื่อนก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะยกเลิกก่อนหรือเปล่านะเพราะรถมันติดนะ ก็โอเคครับผม โอ้ เที่ยวนี้ติด <laughs> เที่ยวนี้ติดเยอะมากเลยครับเพื่อน แต่ท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ วันนั้นมานี่โล่งๆยังไงไม่รู้ครับแต่ว่าวันนั้นผมมา อ๋อวันนั้นผมมาผมไม่แน่ใจว่าวันอะไรเนาะ แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ครับนักท่องเที่ยวเยอะเนาะ ก็คึกคืนดีเหมือนกันนะครับเพื่อนก็ แต่ว่าเรานี่สิครับ <laughs> เราไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่เพราะเราต้องไปรับลูกค้านะรถติดไม่ไหว มันบอกให้เลี้ยวขวาตรงข้างหน้าเนี่ยครับแยกแปลงนามเนี่ยมันเลี้ยวได้หรือเปล่าเพื่อน ผมไม่ค่อยได้วิ่งแถวเยาวราชเท่าไหร่แต่ว่ารถมันติดมากนะมันก็เลี้ยวแล้วก็ บางซอยมันก็ ไม่ใช่เลี้ยวได้นะครับเพื่อน <laughs> แต่บอกให้เลี้ยวได้แล้วเข้าไปแออัดกันในซอยอีก ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า ไม่น่าจะเลี้ยวได้นะเพื่อนติดแงกอะไรอย่างนี้เลย แต่ผมว่าไปวิ่งวิ่งเข้าไปสุดถนนนู้นน่าจะไวกว่า แล้วก็วนมารับลูกค้าเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว หาวิธีไปก่อนนะลูกค้าจะไม่ยกเลิกนะครับเพื่อนตอนนี้ นี่แหละคนเดินเยอะ ติดคนเดินเยอะแล้วก็รถเยอะเนาะ ไม่มีอะไรเลยพอหลุดจากตรงนั้นมานี่โล่งเลยครับ ก็โอเคครับกำลังมุ่งหน้าไปรับลูกค้าครับผมประมาณอีก4 นาทีนะถึงลูกค้าเนาะ เจ้าที่สี่นะครับวันนี้ <laughs> เจ้าที่สี่แต่ว่า เหมือนกับว่าจะได้แค่ค่าน้ำมันนะครับวันนี้ <laughs> เจ้าเราไม่ถึง100เลย80-90 บาท แต่ก็ถือว่าไวครับส่งลูกค้าเจ้าหนึ่งประมาณ 15-20 นาที แล้วออกทางไหนแล้วครับเพื่อนๆงง <laughs> มาส่งลูกค้าแล้วก็งงทุกทีแหละครับหาทางออกไม่ค่อยจะเจอ ออกทางนี้เนาะ <laughs> อยู่แถว แถวอะไรครับเพื่อนแถวโชคชัยสี่ โชคชัยสี่นะก็ ไหลมาเรื่อยนะครับเพื่อนก็มาจากแถวเยาวราช2 รอบครับผม <laughs> เยาวราชไปอะไรอ่ะไปสาทรแล้วก็กลับจาก แถวสีลม แล้วก็มาไอ้นี่ต่อ มาถนนเยาวราชต่อ แล้วก็จากถนนเยาวราชก็มาถนน จากเยาวราชก็มาที่ไหนครับมาแถว สะพานควายนะครับเพื่อน แล้วก็จากสะพานควายก็มาส่งลูกค้าแถว เนี้ยครับแถวโชคชัยสี่ ก็ตอนนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วครับเพื่อนตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วครับ วันนี้ได้แต่งานแบบ <laughs> ราคาถูกๆครับเพื่อน ไม่ได้งานแบบร้อยขึ้นเลย อันนี้ก็ได้มา825 บาทแล้วนะเพื่อนลูกค้า7 เจ้า <laughs> 7 เจ้า ลูกค้า7 คนแต่ว่าได้มา800คิดดูแล้วกัน คนละไม่ถึง100คนละ80-90 บาทคนละ100 100นิดๆครับอันนี้ มาแล้วงานมา99 บาท <laughs> โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อนแถวไหนก็ไม่รู้เนี่ย ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตีหนึ่งครึ่งแล้วครับตอนนี้โอ้โห เมื่อกี้ก็มีลูกค้าเรียกไปอีกนะครับไปแถวหัวหมากโอ้ไม่รับครับผม ไปรับงานแล้วครับเพื่อนแล้วก็จะ <laughs> ปักหมุดกลับบ้านแล้วครับผม มีงานต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ แล้วก็เมื่อกี้ ไปส่งลูกค้านะครับเพื่อนแถว ออกทางไหนกันเนี่ย <laughs> หาทางออกก่อนจัดมินเพจ ไปส่งลูกค้าที่ ถนนข้าวสารนะครับเพื่อนๆโอ้งงไปหมดเลยเพราะว่า เขาปิดถนนนะแล้วปิดถนนพระราม8แล้วก็ปิดยาวหมดปิดทั้งถนนราชดำเนินปิดทั้งอะไร หาทางออกไม่ถูกหาทางเข้าไม่ถูกแล้วปิดหมดไปหมดเลย ต้องวิ่งอ้อมออกไป ไปถึงนู่นครับถนน อะไรครับถนนที่มาจากทางสิรินธรอะ ถนนพระราม 5หรือเปล่า เขาเรียกถนนอะไรผมก็จำไม่ได้เลยถนนศรีอยุธยาไปอีกครับถนนศรีอยุธยาก็ปิดเหมือนกัน ศรีอยุธยาก็วิ่งไม่ได้เนาะโอ้โห อ้าวมีงาน <laughs> ขนาดปักหมุดจะมีงานนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยว ไปรับลูกค้าครับอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย วิ่งเลาะๆช้าๆก่อน แถวธนบุรีพอดีเลยครับ ฟู้ดฮอลล์พระราม 4อ๋อใกล้ๆนี่เองครับเพื่อนพอดีเลย แล้วก็ไปส่ง
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนพระรามที่ 4 เข้าสู่ถนนกล้วยน้ำไทย
ลูกค้า แถวแถวไหนเนี่ย น่าจะแถวบ้านผมนะ ธนบุรีพลาซ่า รัชดาภิเษก ตรงไหนก็ไม่รู้นี่ครับเพื่อนแต่ว่า ก็น่าจะฝั่งแถวท่าพระนู่นมั้งครับดูจากแววแล้วเดี๋ยวดู Google Map แป๊บนึง แถวแถวบ้านผมนี่แหละครับเพื่อนทางไปบ้านผมนะครับ อ๋อแถวท่าพระโอเคนะครับผมทางผ่านบ้านพอดี โอเคเดี๋ยวไปรับลูกค้าครับ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็ใช้หมดแล้วนะครับแล้วก็ พอแล้วครับวันนี้ออฟไลน์แล้วครับไม่รับงานละ ตี 2กว่าแล้วครับ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้ครับเพื่อนเดี๋ยว ค่อยสรุปตอนท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเพื่อน ก็โอเคเดี๋ยวขอตัว กลับบ้านนอนแล้วครับผม ก็อยู่แถว ท่าพระเนี่ยครับผมก็วันนี้มาได้หมดกลับมาเนาะแถวบ้านตัวเอง ไม่ถึงบ้านหรอกครับแต่ว่าก็ ถือว่า อยู่ในลายทางที่จะไปบ้านแล้วกันนะ <laughs> ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ต้องออกนอกทิศนอกทางไป ก็โอเคเดี๋ยวมุ่งหน้ากลับบ้านกันครับ ก็สรุปยอดจากการไปวิ่งรถคืน วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆ ก็วันเสาร์นะครับวันเสาร์ผมได้มา 1,000 กับ 9 บาทนะครับเพื่อน แล้วก็วันอาทิตย์นี่ได้มาอีก570 บาทนะครับผม แล้วก็ผมเติมน้ำมันไป300นะครับเพื่อนเติมน้ำมันไป300เนาะ เท่ากับ ผมเหลือเงินเข้าบ้านอยู่ 1,279 บาทนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นสรุปรายได้ทั้งหมดของคืนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจหรือเข้ามาดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ